ทุกวันนี้เราใช้ QR Code ใน หนึ่ง วันนับครั้งไม่ถ้วน ไม่ว่าจะเป็นการจับจ่ายซื้อข้าวซื้อของ สแกนเพื่อดูเมนู หรือสั่งอาหาร หรือไม่เว้นแม้แต่การเข้าถึงข้อมูลต่างๆจากโปสเตอร์ที่ติดอยู่ตามทางเดิน หรือต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมขณะที่คุณอยู่ในพิพิธภัณฑ์ สิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็คือภาพที่มีลักษณะสี่เหลี่ยม มีลวดลายยึกยือ ในเวลานี้ได้ผสานเข้าเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของผู้คนได้อย่างแนบเนียนเรียบร้อยแล้ว แล้วคุณทราบหรือไม่ครับว่า QR Code มีต้นกำเนิดอย่างไร เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปในยุคทศวรรษที่ หกสิบ ที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งกำลังอยู่ในช่วงที่เศรษฐกิจขยายตัว จนทำให้เกิดร้านอย่างซูเปอร์มาร์เก็ต รวมถึงร้านขายเสื้อผ้าเป็นจำนวนมากในชุมชน ในช่วงเวลานั้นการคิดเงินสำหรับการชำระสินค้ายังใช้การเขียนราคาด้วยมือเป็นหลัก ส่งผลให้พนักงานเจอปัญหาอาการเจ็บปวดหรือชาที่ข้อมือ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เกิดนวัตกรรมที่ช่วยแก้ไขปัญหา หนึ่งในนั้นก็คือการประดิษฐ์บาร์โค้ดขึ้นมา ตามด้วยการพัฒนาระบบที่มีชื่อว่า พี โอ เอส หลังจากนั้นระบบบาร์โค้ดก็เป็นที่แพร่หลายไปจนถึงปัจจุบัน อย่างไรก็ตามปัญหาของบาร์โค้ดก็คือการเก็บข้อมูลได้เพียงแค่ ยี่สิบ อักขระเท่านั้น ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน Denso Wave บริษัทย่อยในเครือของ Denso Corporation กำลังอยู่ระหว่างการพัฒนาเครื่องอ่านบาร์โค้ดสำหรับใช้ในอุตสาหกรรมยานยนต์ของตัวเอง โดยสามารถเก็บข้อมูลที่หลากหลายได้ทั้งตัวคันจิ คาตาคานะ รวมถึงตัวเลข จากนั้น Denso Wave จึงได้พัฒนาสิ่งที่เรียกว่าโค้ดแบบ สอง มิติ หรือ QR Code ขึ้นมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ความแตกต่างระหว่างบาร์โค้ดและโค้ดแบบ สอง มิติ หรือ QR Code อยู่ตรงที่บาร์โค้ดจะเก็บข้อมูลได้แค่ทางเดียว แต่โค้ดแบบ สอง มิติจะเก็บข้อมูลได้ สอง ทางทั้งแนวขวางและแนวตั้ง มาซาฮิโร่ ฮาระ ผู้รับผิดชอบโครงการพัฒนา QR Code มีความต้องการอยากได้โค้ดรูปแบบใหม่ที่อ่านข้อมูลได้ง่าย และเก็บข้อมูลได้มากกว่าของเดิมอย่างบาร์โค้ด ความท้าทายของฮาระอยู่ตรงที่จะทำอย่างไร ให้การอ่านข้อมูลทำได้เร็ว จนกระทั่งวันหนึ่งฮาระได้จัดการความท้าทายนี้ด้วยการเพิ่มจุดสำหรับชี้ให้อ่านโค้ด นั่นจึงเป็นที่มาของตำแหน่งการตรวจจับการอ่านโค้ดที่มีลักษณะสี่เหลี่ยม หรือเป็นโมดูลสีดำนั่นเอง จากนั้นมาซาฮิโร่ฮาระก็ได้ทดลองอยู่นานจนกระทั่งได้อัตราส่วนที่เหมาะสมของพื้นที่สีขาวและพื้นที่สีดำ จนมาลงตัวที่อัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่งต่อสามต่อหนึ่งต่อหนึ่ง โดยมีจุดเด่นตรงที่สามารถกำหนดทิศทางของโค้ดแบบไม่ต้องคำนึงถึงมุมสแกน จากนั้นโครงการพัฒนา QR Code ก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆเป็นเวลาอีกหนึ่งปีครึ่ง จนกระทั่งเสร็จสมบูรณ์ โดยที่ QR Code สามารถเก็บตัวเลขได้ถึง เจ็ดพัน ตัวและอ่านได้เร็วกว่าโค้ดประเภทอื่นๆกว่า สิบ เท่า สิ่งที่น่าสนใจมากๆสำหรับ QR Code นั่นคือแม้ว่าตัว QR Code จะอยู่ในสภาพที่มีความเสียหาย แต่สุดท้ายก็ยังสามารถสแกนได้ ลองนึกถึงซองขนมครับที่เราฉีกไปโดนส่วนที่เป็น QR Code แต่ถ้าเราลองขยับนำ QR Code มาต่อกัน หรือทำให้อยู่ในสภาพเกือบสมบูรณ์ สุดท้ายเราก็ยังสามารถอ่านข้อมูลจาก QR Code นั้นได้อยู่ดี ส่วนไอเดียเกี่ยวกับ QR Code ฮาระบอกว่ามันมาจากขณะที่เขาเล่นกระดานโกะหรือหมากล้อม ซึ่งเขามักจะเล่นบ่อยๆในช่วงพักกลางวัน QR Code ภายใต้การพัฒนาของ Denso Wave ได้ถือกำเนิดอย่างเป็นทางการ โดยคำว่า คิว อาร์ ย่อมาจากคำว่า Quick Response ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการอ่านด้วยความเร็วสูง หลังจากนั้น QR Code ค่อยๆ ถูกทยอยใช้ในอุตสาหกรรมจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นยานยนต์ เพื่อให้การจัดการมีประสิทธิภาพมากขึ้น ส่วนธุรกิจอาหารและยาก็นำมาใช้เช่นกันสำหรับการใช้ตรวจสอบคุณภาพของสินค้า แม้ Denso Wave จะถือครองสิทธิบัตรสำหรับนวัตกรรมที่มีชื่อว่า QR Code แต่ด้วยเจตนารมณ์ที่ต้องการให้มีผู้ใช้งานเป็นจำนวนมาก Denso Wave จึงได้เผยแพร่ QR Code ให้อยู่ในรูปแบบของสาธารณะ ใช้งานได้ฟรี และเกิดการใช้งานอย่างกว้างขวาง แต่สิ่งที่ทำให้ QR Code กระจายการใช้งานไปไกลมากที่สุดครั้งหนึ่งก็คือในช่วงปี สองพันสอง ในเวลานั้นมือถือฟีเจอร์โฟนได้เริ่มมีกล้องถ่ายภาพ ซึ่งมาพร้อมกับฟังก์ชัน QR Code จึงได้เกิดแนวคิดรูปแบบการตลาดต่างๆ ตามออกมาเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นการสแกนเพื่อรับคูปอง สแกนเพื่อเข้าถึงข้อมูลเพิ่มเติมบนเว็บไซต์เป็นต้น สำหรับประเทศไทยในปี สองพันสิบเจ็ด นับเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดการใช้งาน QR Code อย่างกว้างขวางและแพร่หลายที่สุด จากการที่ประเทศไทยมีวัตถุประสงค์ที่จะเข้าสู่สังคมไร้เงินสด จนเกิดการโอนการสแกนเงินผ่าน QR Code ในชื่อ PromptPay แล้วก็ขอ fast forward มาจนถึงปี สองพันยี่สิบ เมื่อโลกต้องเผชิญกับการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้การใช้งาน QR Code กลายเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญสำหรับการดำรงชีพในเวลานั้น QR Code กลายเป็นตัวกลางสำหรับการเข้าถึงข้อมูลต่างๆ ทำหน้าที่เช็คอินแบบดิจิทัล เพื่อสแกนว่าในช่วงเวลาหนึ่งๆ คุณได้เดินทางไปที่ไหนบ้าง เพื่อเป็นข้อมูลแจ้งให้กับผู้อื่นที่อาจอยู่ใกล้ชิดคุณในเวลานั้น QR Code ยังได้ถูกใช้แทนเมนูอาหารแบบกระดาษ เพื่อไม่ให้มือของเราต้องไปสัมผัสกับเชื้อโรค พร้อมกับเป็นการลดโอกาสที่จะเกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในเวลานั้น แม้ว่าการแพร่ระบาดของโควิดจะคลี่คลายลงไปแล้ว แต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกวันนี้คนทั้งโลกคุ้นเคยกับการใช้งาน QR Code ยิ่งกว่าสมัยที่ QR Code เพิ่งเริ่มพัฒนาด้วยซ้ำ แน่นอนว่า QR Code ก็จะกลายเป็นตัวแทนของการให้ข้อมูลต่างๆ จนกว่าที่โลกจะมีนวัตกรรมใหม่ขึ้นมาแทนที่ ปัจจุบัน QR Code มีเวอร์ชันใหม่ๆ อัปเดตแยกย่อยมาจนถึงเวอร์ชันที่ สี่สิบ ซึ่งความแตกต่างก็ขึ้นอยู่กับลักษณะหรือประเภทของการใช้งาน